สวัสดีครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมเมียสี่มีเกี้ยวแล้วประสบปัญหาเดียวกับผมนั่นก็คือ ซื้อขวดยาเติมเลือดเติมมานาไม่เป็นนะฮะ มันจะมีรูปบวกด้านล่างครับผมที่มันว่างอยู่เห็นไหมถ้าเราหมดแล้วเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงหากทุกคนกำลังงงเหมือนกับผม ตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะบวก ตีเท่าไหร่ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าขวดเติมเลือดเติมมานาไม่มีก็ให้กดคลิกเข้ามาที่ สามปุ่มด้านล่างครับผม นี่มันจะมีสามอันนี้นะถ้าหากว่าเราใช้หมดแล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามานะฮะมันจะมี นี่น้ำยาของเรานะฮะยาเติมเลือดเติมมานาแต่ผมสมมุติว่าผมไม่มีผมก็เข้ามาที่ค้นหาพ่อค้าไปที่พ่อค้าแจกแจกยู อ่าจะกดเดินหรือกดวาร์ปไปก็ได้แต่สำหรับท่านที่ฟาร์มอยู่แล้วมันมองไม่เห็นเราก็เข้ามาที่แผนที่เลยครับ แล้วก็เลือกไปที่เมืองบีชอน คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่แล้วก็เจอพ่อค้าแจกอยู่คนเดิมที่จริงเมืองอื่นก็มีนะฮะแล้วแต่ท่านว่าจะไปที่ไหนแต่ผมขอเลือกตรงนี้แล้วกันเอาสะดวกจะเดินไปหรือวาร์ปดีเอาวาร์ปได้ครับถ้าหากเรามีใบเร่งการเดินทางนะฮะผมก็ใช้ไปเลยแล้วกันสองวิเท่านั้นถึงตัวพ่อค้า อ่าเรามาถึงแล้วอย่างว่องไวไม่ต้องรีรอและต้องรอคอยให้นาน เข้าไปเลยครับที่พ่อค้ามีให้เลือกเลยครับขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่เลือกขวดเลือดมามีงบเท่าไหร่อยากซื้อแค่ไหนเลือกได้เลยฮะ เอามานาสักเท่าไหร่สักพันหนึ่งซื้อร้อยเดียวก็พอเพราะผมมีเยอะแล้ว หลังจากที่เราซื้อเสร็จนะฮะเรามีแล้วเอ๊ะแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ทำยังไงไอ้สามปุ่มตอนแรก คลิกเข้ามาเลยครับที่ผมบอกไว้แล้วเราก็เลือกที่ขวดยาที่เราซื้อมาเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็กดคลิกลากเข้าไปนี่ เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็สามารถใช้มันไม่ว่าจะฟาร์มลงดันหรืออะไรก็ตามไม่ต้องกลัวเลือดไม่ต้องกลัวมานาหมดแล้วนะครับทุกท่าน ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ลาก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับหงอคงน้อย บ๊ายบายครับพี่ กิกกี้